ภาษาไทย วรรณคดี และวรรณกรรม
บทนมัสการมาตาปิตุคุณ ของพระยาศรีสุนทรโวหาร น้อยอาจารยางกูล ข้าขอนบ ชนกคุณ ชนนีเป็นเขามูล ผู้กอบนุกูลพูน พดุงจวบเจริญวัย ฟูมฟัก ทนุถนอม บ่บำราดนิราไกล แสนยากเท่าไรไร บ่คิดยากลำบากกาย ตรากทนระคนทุกข์ ถนอมเลี้ยงหรือรู้วาย ปกป้อง ซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายา เปรียบหนัก ชนกคุณ ชนนีคือภูผา ใหญ่พื้นพสุนทราน ก็บ่เทียบบ่เทียมทัน เหลือที่จะแทนทศ จะสนองคุณานัน แท้บูชนะไออัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ